นะครับ3 2 1แพน congratulation นะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ครับ เอาความรู้สึกของแบบทีมที่ชนะก่อนเลยเป็นยังไงบ้าง
มันก็ ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ต้องเรียกว่าเป็นอยากขอบคุณมากกว่า เพราะว่าการเดินทางของเราที่ผ่านมามันมีอะไรหลากหลายอย่างมากเลยค่ะ แล้วก็จริงๆมันเหมือนเป็นการทำงานที่เป็นทีมเวิร์กกัน ไม่ใช่แค่แพนแต่ทั้งแอนโทเนียแล้วก็มาริยาเองด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ทีมรายการด้วย ก็เหมือนกับผ่านไปอีกหนึ่งแคมเปญใหญ่ ๆ ที่น้องได้ทำอะไรเงี้ยค่ะ นอกจากสิ่งที่เราให้น้องทุกอย่างแล้วอะน้องเขาก็ไปประมวลของเขากันต่อเนาะ เราก็ขอบคุณมากๆจริง ๆ ค่ะ
บีบีแคมเปญสุดท้ายละครการแสดงก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะทุ่มเทแบบสุดๆไปเลยยากมากสำหรับเราใช่ไหมคะ
ค่ะก็ สำหรับหนู acting campaign คือยากที่สุดที่หนูเคยทำในชีวิตเลยค่ะ แบบหนูไม่คิดว่าหนูจะทำได้ เพราะว่าหนึ่งภาษาไทยหนูไม่ชัด หนูไม่เคย act ในชีวิต แล้วก็เป็น queen ค่ะ หนูเป็นเด็กที่ alert มากเลยค่ะคือแบบนิ่งได้เหรอ
เออ ค่ะ
นิ่งได้ค่ะ
เรียกได้ว่าแคมเปญสุดท้ายนี้พี่แพนเค้กเองก็คือเซอร์ไพรส์กับน้องด้วยเหมือนกัน
เออ
ใช่ค่ะ เพราะว่าจริงๆเซอร์ไพรส์ตั้งแต่ที่เขาจะต้องพูดบทละ เพราะว่า ด้วยคำพูดนะถ้าจะเห็นจากในแคมเปญคือรู้ว่ามันแบบจริงๆมันยากแล้วต้องใช้เวลาจริงๆในการที่จะแบบทำความเข้าใจแล้วก็จำเรื่องราวแล้วก็ความรู้สึกต่างๆด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งเขาก็เราเห็นพัฒนาการ ของเขาที่ทำได้แบบดีมากๆ แล้วก็อีกสองคนด้วยจริงๆทั้งไฮดี้และกวางทุกคนเราได้เห็นพัฒนาการของเขาจริง
บีบีกับการประกาศผลเมื่อสักครู่นี้มันแบบว่า
ๆค่ะ
สุดๆขนาดไหนครับแบบ winner ด้วย
Oh my god ตอนเขาประกาศว่าหนูเป็นผู้ชนะแคมเปญสุดท้ายหนูกรี๊ดเลยค่ะ หนูแบบฮู้เพราะหนูร้องไห้ทั้งวันเลยค่ะ วันนั้นคือหนูรู้สึกแบบหนู connect กับท่านมาก แล้วก็คือแบบอินกับบทมากเลยค่ะ แล้วก็คือมันชนะมันปลดปล่อยแล้วค่ะ ปลดปล่อยทุกทีเลยค่ะ ก็คือกรี๊ดไป
แล้วเมื่อสักครู่นี้ล่ะคะที่เราได้แบบเป็นแชมป์ The Face
เป็นใช่ไหมโอ้ อย่าเริ่มเลยค่ะ
signature ต้องมาละกี
นี่
signature ยังไงนะครับ
signature กรี๊ดเหรอคะ
เออ
เห็นดูอะไรเลย
เออแล้วความรู้สึก moment เมื่อกี้หน่อยคุยอะไรกับพี่แพนตอนที่แบบว่าเขาประกาศผลกัน
แทนไก่
ตอนเขาประกาศคือ ขอบคุณพี่แพน
ขอบคุณพี่แพน
รักพี่แพน แล้วก็แม้แต่อะไรเกิดขึ้นเราจะรักกันอีก แล้วก็อยู่ด้วยกันตลอดกาล
ตลอดกาลแต่
เออตลอด
ใช่
พี่ไม่อยู่กับหนูนะ
กาล
โอ้ ก็เลยค่ะ
เดี๋ยว อามาริยาเป็นไงบ้างสำหรับซีซั่นนี้ก็เต็มที่แล้วก็สุดๆเหมือนกันเออ
ค่ะ เต็มที่ค่ะแน่นอนใช่ค่ะ สนุกค่ะคิดว่าแบบ โหเราผ่านมา2 เดือนกว่าเนาะ สี่
สี่
ถึง
คือทุกวันเราก็กลับไปเราก็จะฝันถึง พี่แพนแอนโทเนีย แต่ถ้าประกวดมันจะเป็น challenge อะไรก็เลย
เออ
คือเราใส่เข้าไป ทั้งกายทั้งจิตทั้งใจจริง ๆ เลยค่ะนะเหมือนเราผ่านอะไรกันมาเยอะเนาะผ่านหลาย emotion อ่ะมันก็ทำให้เราเป็นเหมือนครอบครัวเดียวกัน ไม่ว่าเราจะต้องมาแข่งกันอะไรก็ตาม มันก็มีความเครียดแต่มันก็มีอะไรที่เราได้มาเยอะมากเหมือนกัน โดยเฉพาะหลังจากเราเห็นผลงานที่ออกมาค่ะ คือการที่ชิ้นหนึ่งมันออกมาโหมันต้องการ ตัวแบบ หลาย ๆ องค์ประกอบมากเลย behind the scenes in front of the scenes คือสุดยอดมากค่ะ experience
พูดถึง Final Walk ของตัวเองกับไฮดี้หน่อย
ค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
โอ้อันนี้ก็เราทุ่มจริง ๆ ค่ะ เราได้โจทย์ของสีน้ำเงินเนาะ แล้วตัวไฮดี้เองอะมาจากภูเก็ตเนาะ และเขาบอกว่าเขาคือน้ำ เราก็รู้สึกว่าใช่แหละ โลกใบนี้คือโลกแห่งน้ำแบบเป็นที่เดียวที่เราเคยเจอน้ำเนาะ มันเป็นที่เดียวในจักรวาลเลยที่มีชีวิตอะก็เลยรู้สึกว่ามันเข้าโจทย์ทั้งคู่เลยว่ามันเป็นทั้งเกี่ยวกับโลกใบนี้ แล้วมันเกี่ยวกับการที่ไฮดี้เขาเชื่อว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวอะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอะเราอยู่ด้วยกันเราสามารถมี community ของเราได้หนึ่งหยด เต็มไปเรื่อยๆ มันก็จะกลายเป็นสึนามิได้เนาะ นั่นก็เลยเป็นคอนเซ็ปต์ของโชว์เรา เราอยากจะมีdynamic ของสิ่งนี้ แล้วก็ ให้เขาปล่อยทุกอย่างบนเวทีเลยค่ะ เพราะว่าน้องเขาเต็มที่จริง ๆ กับทุก moment เลย
Deep จริง deep จริงคนนี้ อ่ะ
Deep Ocean นะคะที่เราบอกวันนี้
เดี๋ยว เอา
ปลาวาฬต้องมา
แอนโทเนียลูกกับการเดินเป็น mentor ครั้งแรกแล้วก็แบบเป็นยังไงรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะก็เป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับแอนแอนก็ไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน
ครับ
แล้วตอนแรก ๆ ก็แอบเครียดนิดนึงเครียดตามทุกคนนะคะว่าจะทำได้ไหม
จ้ะ
แต่ว่าในที่สุดคือสิ่งที่เราทำไม่ได้เราควรทำ ไปเลย
เออ
จะได้เราแบบเติบโตได้ แล้วก็แอนได้เรียนรู้หลายอย่างจากน้องๆ
ค่ะ
แล้วก็ทาง mentor อีกสองคนมากๆเลยว่าแบบโอกาสใหม่ๆ แบบนี้มันไม่ได้มาง่าย ๆ แล้วพอมันมาเราต้องคว้ามันเราก็ทำให้มันดีที่สุด
ค่ะ
เราจะไม่ได้ชนะทุกแคมเปญ
อ่ะ แต่เราชนะแคมเปญแรก
แต่ว่า เราเปิดให้ดู
เออ
แต่ว่ายังไม่ได้ปิด
เออ
อ่า
โอเค ไม่ค่ะแต่ว่าแอน
รอดู
ดีใจมาก ๆ ที่ได้มาร่วมงานกับทุกคนแม้จะเป็น mentor หรือว่าน้อง ๆ นะคะ แอนได้เรียนรู้อะไรทุกอาทิตย์เลย แล้วก็ เป็นอะไรที่แอนแบบเหมือนโตขึ้นกับน้อง ๆ ไปด้วยอะค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติมากเลยที่เป็นหนึ่งใน
ค่ะ
mentor ที่ทางกาตนาได้เลือก
พูดถึง Final Walk ของตัวเองกับกวางนิดนึงครับ
ค่ะ Final Walk ของกวางนะคะ เราเป็นสีขาวแล้วแอนกำลังคิดอยู่ว่า โอเค เรามีอีกสองสีน้ำเงินกับแดงน้ำเงิน ถ้ามาเรียได้นะ น้ำแน่
เออ
มันเคลียร์มัน
เดาถูกเดาถูก
เราถูก
เคลียร์ มันชัดเจน
แล้วสำหรับแอนคือสีขาวมันเป็นอะไรก็เป็นลมได้เป็น electricity ก็ได้ เป็นการแบบเป็นเพชรก็ได้ แล้วแอนอยากโชว์ความเติบโตของกวางในรายการว่ากว่ากวางจะมาถึงจุดนี้ได้มันไม่ได้เป็นอะไรที่ง่าย แต่ว่าน้องพัฒนาได้มาก ๆ เลยตอนแรก ๆ แอนก็อยากให้แบบเห็น the many versions of กวาง กว่าชีจะแบบถึงตรงนี้ได้ ชีจะทุบทุบทุบกรอบของเขาจนถึงชีจะออกมาได้แล้วเป็นกวางที่ชีเป็นวันนี้
ครับอย่างพี่แพนเราแบบเก๋เหมือนกันสีแดงแล้วก็แบบดูมีอะไร
สีแดงค่ะ
ใหม่ๆชุดเชิ้ตอะไรก็แปลก
สีแดง
ธงชาติไทยค่ะ
เออ
<laughs> จริงๆเราก็ตีความว่าเหมือนเป็นลูกไฟแหละเนาะก็เป็นสีแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็พยายามจะตีความในความเป็นตัวของบีบีจริงๆแล้วในวัยของเขาว่าแพนคิดว่าขาวน่าจะเหมาะกับความเป็นเขาคือความใสเนาะความบริสุทธิ์ของเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็อยากเห็นว่าเขาจริงๆสามารถ handle ได้ทุกๆสีไม่ว่าจะเป็นแดงเป็นน้ำเงินก็รวมอยู่ในตัวของเขาแล้วก็ความเป็นตัวเขาความสนุกความสดใสอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีความเป็นโมเดลของเขาด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากให้ได้เห็นพลังของเขาแล้วเขาเป็นคนที่แบบ energy แบบล้นเหลือเราก็อยากให้เขาได้มาปล่อยในโชว์แล้วก็เป็นตัวเขาจริงๆอย่างเต็มที่ค่ะ
การถาม mentor ทั้งสามคนในรายการ EP หลังๆเริ่มเชือดเฉือนดูเดือดฟาดฟันจริงไหมคะมันแบบมันนัวกันจริงไหมครับแบบว่ามาริยาคือ
จริงสิคะ
จริงเออ
มันคือ reality TV นะคะ
มัน เออ
อย่างของมาริยาเป็นไว
emotion คือ emotion คือจริง
เออ emotion จริงๆใช่ไหม
อย่างของมาริยาเป็นไวรัลของแพนเค้กที่บอกว่าเล่นละครมาเยอะ
เออ
คิดมันก็ทำผลงาน
มันแบบคิดออกมาเลยเหรอจังหวะนั้นเราพูดออกมาเลย
เฮ้ยคนนี้ดราม่าใช่ไหมคะ
เออ เออ
เออดราม่าแน่นอนไม่น่าล่ะ เออ
มันมาเลยใช่ไหมลูกเออ
โหเดินออกมาก็ยังแบบนึกออกมาแบบ
เออ
จริงๆจริงๆมันมีอารมณ์ร่วมมั้ยมาริยาพอเห็นแบบ
เออ
ทั้งชุดพี่แพนเค้กแล้วดูหน้าเขาแบบแล้วด้วยผลงาน
แบบชอบสวยว่ะแต่ไม่ได้ ทำไมทำแบบนี้ไม่ได้เออ
เออ แล้วอย่างพี่
มันมีหลาย emotion มาก
ไอ้อย่างแอนโทเนียเราแบบต้องแบบ fight กับสองคนนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราน้องเล็กอ่ะเออ
จริงๆมันเป็นอะไรที่สนุก้มากค่ะสำหรับแอนเพราะว่าแอนเป็นน้องสุดแอนก็ทำอะไรก็ได้ก็
โอ นี่
เออ
ไม่มีใครด่าแอนได้เพราะว่าแอนเป็นเด็ก
เออ
ก็ปั่นปั่นปั่นไปก่อนแล้วก็ให้เขาด่ากันเอง
เออ
ป่านเยอะมากเลย
ปั่นไปปั่นมา แล้วก็เป็นป้าข้างบ้านไปเลยสองคนนี้ก็ทะเลาะกันทะเลาะกันใช่ค่ะใช่ค่ะพี่แพนอย่าไปยอมเขาสิไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
เออ
เคลียร์เก่งมาก
เออแต่ EP หลังๆ EP สุดท้ายเราก็สู้ตายเหมือนกันนะ
ใช่เพราะว่า
เขาสู้
เท้าเอวเลยอ่ะเออ
ทุกอันเขาสู้ทุกอัน
สู้ทุกอันนะคะคืออยากบอกคนที่บ้านนะคะ ว่าสิ่งที่เราได้เจอในรายการอ่ะ มันมีอีกหลายอย่างที่เกิดขึ้น แต่เขาอาจจะไม่ได้คัดเข้ามาหรือว่าแบบโอเค
ค่ะ
อาจจะแบบไม่ได้ใส่เข้าไป แต่ว่ามันมีหลายอย่างที่เกิดขึ้น
เออ
ทุกคนแบบทำไมไม่ทำนี้ทำแล้วค่ะทำไมไม่
อ๋อ
เออ
พูดนี้พูดไปแล้วค่ะ
เขาแค่ไม่ใส่เข้าไปค่ะเออ
ใช่ ก็ไม่อยากให้ใครแบบมารีวิวว่า ถ้าฉันเป็นแอนแพนเค้กหรือมารีนะฉันจะแบบคือทำแล้วค่ะ
อย่างพอไปจบ EP แล้วแอนคิดว่ารับมือใครยากที่สุดระหว่างสองคนนี้
ยังไม่รู้ค่ะมันใกล้เคียงกันมาก
เออรับไหว
แล้วแต่
ต้องถ่ายต่อต้องถ่ายต่อ
เออ แล้วอย่างพี่แพนล่ะบอกว่าจริงๆต้องยืนยันกับคุณผู้ชมหน่อยว่าที่เราทำไปทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เขียนสคริปต์หรือว่าเป็นบทละครที่เราไอ้นี่ไว้ของจริงทั้งนั้นเลย
ของจริงจริงๆคือสคริปต์แบบไม่มีจริงๆแล้วก็นะตอนที่ถ่ายอะทุกอย่างมันสดมากแบบที่ต้องพูดข้างหลังว่าคือไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ว่ามาริยาจะพูดอะไรไม่รู้ว่าแอนโทเนียจะพูดว่าอะไรคือมันต้องมีสติที่จะแบบตั้งรับนะขนาดนั้นจริงๆอะไรเงี้ยค่ะยังบอกทีมงานว่านี่ถ้าเกิดว่าสู้เขาไม่ไหวหรือว่าเถียงเขาไม่ทันเนี่ยเดินกลับทันทีเลยนะคือ
อารมณ์ เออ เออ
เออ
มัน
ขึ้นรถเลยเหรอ
บอก
เออ
ขึ้นรถเลยนะขึ้นรถหันหลังกลับเลยเพราะว่าไม่รู้จะเจอ อะไรจริง ๆ ตรงนั้น แต่ว่าน้องๆก็คือน่ารักมากก็จะมีอะไรที่แบบให้ได้สวนให้ได้คิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอเขาคัดแล้วเราจับมือกันยังไงพี่ว่าตอนแบบว่าห้องเอามันดูเดือดมากอ่ะพอเขาคัดแล้วเราแบบมองหน้ากันยังไงต่อคะ
เราขอโทษกันตลอดเลยนะความจริงอะ <laughs> จริงๆเราจะพูดกันแบบนี้ตั้งแต่แรกๆเนาะ
อย่างไรคนถามว่าแพนเตรียมชุดมายังไงเพื่อจะมา
อันนี้ไม่รู้เลย เรื่องชุดพี่แพนเค้กไม่มีใครรู้เลยทีมงานยังไม่รู้เลย
เออ
มีอะไรจะพูดถึงชุดแดงไหม
เออ
ทีมงานเห็นชุดพี่แพนเค้กกล้องอยู่แบบนี้นะพอชุดแดงมาต้องแบบนี้แล้วอ่ะมันไม่พอมันชุดใหญ่มาก
คือเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเราก็ต้องเตรียมพร้อมไว้ก่อนอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไม่รู้จะได้ใช้เมื่อไหร่หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็แค่เตรียมเผื่อไว้ก่อน
ซึ่งเมื่อพอเห็นชุดแดง
มาริยาเป็นไงบ้าง
ชุดเราก็เลยมาเลยเหรอคะ
ใช่แต่เราก็คิดอย่างนั้นโอเค ถ้ามันมีซีนอะไรแบบนี้อีกเราจะทำยังไงให้พี่แพนช็อกคะ
เออ
เราก็เลยว่าโอเคเราเล่นผมใหญ่แล้วล่ะ
จัดผมทองมาเลยจ้า
อ๋อถ้าเกิดขึ้น
ชุดคุณแม่ธรณียังนั่งอยู่ในกระเป๋าอยู่ค่ะ
เออคือเตรียมไว้แล้วเตรียมไว้แล้วใช่ไหมลูก
รอแล้วพร้อมแล้ว
เตรียมทุกอาทิตย์ค่ะ
เอออยากใส่อยู่
แต่ว่ายังไม่ได้เปิดกระเป๋ายังไม่มีโอกาสเปิดกระเป๋า
อ๋อจบซีซั่นพอดี
งั้นต้องบอกคุณเต้ต้องเอาต่อเพราะยังไงต้องได้ใส่ชุดพระแม่ธรณี
เออ
ใช่แน่นอนค่ะ
คนรอดู
แต่จริงๆแสดงว่ามันก็คือเป็นหลังกล้องก็คือเฮฮากันแบบ
แบบนี้เลยค่ะใช่
เมามอย
อ่าถามบีบีลูกเป็นแชมป์แล้วคาดหวังยังไงกับการที่เป็น
สนุกสนาน
The Face Thailand ซีซั่นนี้ค่ะ
คาดหวังแบบอุปสรรคเหรอคะ
ไม่คาดหวังแบบว่าจะประสบความสำเร็จยังไง
คาดหวังว่า หลังจากนี้ไปเราจะต่อ
ขอโทษนะคะ
อยากทำอะไร
ยอดยังไงบ้าง
ต่อทำอะไรต่อ
ไทยหนูไม่ค่อย โอเค
โอเค sorry
My next accomplishment คืออยากเดินทุกโชว์ใน Bangkok Fashion Week ค่ะ
อ๋อ
รอดูกันนะคะแน่นอนกับโพเอ็มเปิดโชว์เลย
บน บน
อ่า
ค่ะ
บนเจ็บเท้าไม่ได้นะ ห้ามงอแงนะ
เราเปิดด้วยกันเราเปิดด้วยกัน
โอ
เออ้เดินกับทุกคนเลยไหมคะ
ได้ค่ะทุกคนใน The Face มา
มาริยาตกใจ
เออ พี่แฟนฝากลูกหน่อยดีกว่าครับฝากลูกหน่อยดีกว่า
ก็ฝากน้องบีบีด้วยนะคะ ฝากน้องไฮดี้น้องกวางด้วย แล้วก็น้องๆทุกคนที่ในรายการ The Face ด้วย เพราะว่าจริงๆแล้วทุกคนก็เป็นผู้ชนะในแบบของตัวเองอะ่ะ แล้วก็ฝ่าฟันกันมา แล้วก็ตั้งใจเต็มที่ คือพลังใจเราเห็นว่ามันเกินร้อยมากๆ เพียงแต่ว่าจะมาถึงตรงไหนยังไง นั่นก็คือเป็นเกมของรายการเนาะ ก็ยังไงฝากติดตามทุกๆคนนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วย ฝากรอติดตามผลงานของน้องๆกันค่ะ
ได้นะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
พิเศษ